เออเดี๋ยวไป ไปแช่ให้เลย
ขึ้นยังขึ้นยังขึ้นไหม
แล้วทำไมไม่ขึ้นตรงที่เจ้าไลฟ์สด
ค่อยไลฟ์แล้วเด้ เนี่ยค่อยไลฟ์แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้คือซันวะ
ไข่กระซังมาทั้งแถวนี่ นี่มันจะบอกเขากันต่อ
มีคนมายัง
สองแล้วสามแล้วสี่แล้วห้าเด้งตุ๊บตับตุ๊บตับลงไปเลย
ค่อยบอกว่า ตอนนี้คือตัวแทนหัวหน้า
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ไม่จะมาฟองยางแต่ว่ายาง
เขาลองลงมายัง
หืม
เอาเจ
สัญญาณเลย
แม่แม่พี่ทำอะไรลูกเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเพราะว่าไม่แช่ตรงนี้ค้างไว้
คุณตอบเขาหน่อยสวัสดีค่ะแม่แม่บ้านเต้าคุณเข้าไปเมนเถอะ
เออในคอมเมนต์อยู่เนี่ยป้ายังดูไม่ได้
แล้วคอยซื้ออันลูกคอยซื้ออันลูก
ไม่ค่ะน้องต้าวหยองค่ะ
อ๋อแล้วคน คอยซื้ออันลูกนะมัน คอยซื้ออันลูก เอิญดูผิดผิดเอิญดูเอิญหนูหนู เอิญดูเอิญหนูลูก
น้องเต้า น้องเต้า
เต้า เต้าเร็ว ยิ้ม ผู้ผู้บอกว่าแม่อยู่ข้างหลัง โอ้ฟัง
เออ
โอ้ยแม่รับเคยสั่นแล้ววัน
ไปลบไปดี
ลูกยิ้มมากแต่เดี๋ยวแม่ขึ้นเต็มปึ๊บ
ถ่ายรูปกับคุณแพท สวัสดีค่ะ มาเม
เห็น
ที่นี่ยังเลือกที่นี่ เอาแต่เขาจะจะถูกว่าเขาเรียบร้อยก็มี กลับไปก็บอกแม่ฟังเออ เดี๋ยวกำลัง
ไม่ตอนตอนจะเดินมากอดไอ้เจ้าค่ะกอดลูกเราอะเต็ม
ไม่คือ จะไล่สุด เอาตนาลูกเข้าตัดออกเอาตนาลูกเข้า เอาตนาลูก นี่เดี๋ยวดูดิ
อุ้ยเยอะเต็มกล้องเลยดราม่าแน่นอนล่ะ
เออ เออวัตวานในเจอู้จะเป็นตัวแทนหมู่บ้านเต้ไปเมกวันไป
ผิดดู มากับผิด ว่า ตัวแทนหมู่บ้าน
น้องสูงอ่ะ
แรกอะไรแรกเลยน้องชื่อขอชื่อนามสกุลหน่อยครับ
ติดกัน
เดี๋ยวเราจะเดินไปทางไหน
สวัสดีค่ะ
เราจะเดินไปทางนี้หรือทางไหน
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ ดิฉันเนยณัชชาอนุสรณ์ชัยนะคะ รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ค่ะขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน
คุณแม่ครับ
เข้าสู่งานแถลงข่าวโครงการมหกรรมเน็ตไอดอลเอเชียสองพันยี่สิบสี่
เจ้าขาโทษโทษโทษ เจ้าขาไป
หรือเน็ตไอดอลเอเชียเฟสติวัลสองพันยี่สิบสี่
ตามข้างหลังแดนแดนเซอร์นะเราเต้นเลยเต้นให้มันนี่ด้วยเพราะเพราะมันจะโห่ไง
ค่ะซึ่งสำหรับโครงการนี้ค่ะเราได้รับความร่วมมือนะคะจากพันธมิตรทุกภาคส่วนอันได้แก่
เราจะเปิดงานแล้วไงโอเค
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนค่ะก่อนอื่นนะคะเนยต้องขออนุญาตค่ะกล่าวต้อนรับนะคะทักทายค่ะท่านรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณวิธีศรีแพรนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกับเรา ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ คุณชำนาญศรีสวัสดิ์ค่ะ กรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ คุณกิติพรศิวกิจค่ะ ท่านประธานสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยค่ะ คุณฉลองสมราชค่ะ ประธานสภาส่งเสริมวัฒน